สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะมื้อนี้มาพบกับแอดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องคะเสาร์วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดก็มาสรุปแนวทางเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะเลขธูปเพิ่นกะห้าสองสามค่ะเพิ่นปล่อยมาตอน สิบเอ็ดโมงค่ะแอดกะลงให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะห้าสองสามปล่อยปุ๊บกะอันปั๊บทันทีค่ะแอดกะส่งแนวทางกะ ปิดลับคือกันค่ะพี่น้องท่านแต่เลขสองตัวเนาะค่ะ ส่วนแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะห้าแปด ห้าสาม ห้าเจ็ดแล้วก็สองห้าเจ็ดเนาะค่ะห้าเจ็ดปิดลับค่ะพี่น้องค่ะห้าสามกับปิดลับค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะห้าสามสี่ สี่สาม ห้าสี่ ห้าสามเนาะค่ะกระตรงกับเลขทะเบียนแอดเนาะค่ะแอดกะหาซื้อบ่ได้คือกันค่ะกะดีแต่ว่าแอดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาก็ไปต่อกันที่แนวทางของเจ๊บอลพารวยเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เจ็ดสามค่ะ แนวทางของเจ๊บวนเจ๊บอลพารวยนี่เนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางเพิ่นก็สิค่อนข้างน้อยคือกันกับแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์ค่ะแนวทางเพิ่นบ่หลายค่ะงวดนี้เพิ่นก็จุดธูปให้ สามแปดหนึ่งแล้วก็สองห้าศูนย์ แล้วก็เลขฝันเพิ่นสองสามค่ะมีแค่สามหางเนาะค่ะมักของสำนักใดก็ตามค่ะเฮามาต่อกันที่แนวทางของแม่นิดหน่อยเนาะค่ะแนวทางแอดก็ลงไปให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะแอดก็มาทวนให้ ที่แอดลงไปเนาะค่ะแนวทางของแม่นิดหน่อยกะสูตรเพิ่นเนาะค่ะ สี่เจ็ดห้าระวังเลขเก่าจะมานะคะศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็เลขธูปเพิ่นเนาะค่ะศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องคะมัก สำนักใดกะ ตามใดเนาะค่ะพี่น้องคะเงินในกระเป๋าเฮาค่ะพี่น้องแล้วก็ส่วนแนวทางของเลขธูปแอดเนาะค่ะ อ่า สามหนึ่งเก้าเนาะค่ะแอดกะจุดธูปแอดซื้อลอตเตอรี่สามเก้ามาก่อนเนาะค่ะจุดธูปได้กะสามเก้าเนาะค่ะพี่น้องกะตรงกับลอตเตอรี่แอดก็บ่ต้องไปหาซื้อยากค่ะคันมากกะถือเป็นเฮงไปเนาะค่ะคันมักคันชื่นชอบกะตามเนาะค่ะพี่น้องคะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดกะยังมี ถ่ายคลิปยังมีแนวทางเด็ดๆมาฝากพี่น้องคือเก่าค่ะอย่าฝ่าส่งการบ้านกันเด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งสรุปโค้งสุดท้ายกับแอดก่อนค่ะ กายังขาดอีกหลายแนวทางอยู่เนาะค่ะที่ลงให้ขึ้นนี่เนาะค่ะแอดก็เอามาสรุปให้ตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องอย่าฝ่าส่งการบ้านกันเด้อค่ะมาเบิ่งคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยสรุปแนวทางกันเนาะค่ะเลขใดอันเฮาก็บ่ซื้อค่ะพี่น้องคะเลขมีทั้งบนและล่างค่ะทุกตัวเลขมีโอกาสออกได้คือกันค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเฮงๆปังๆเช้านี้บายมากขอให้ได้รับเงินเต็มกระเป๋าเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วพบกับแอดใหม่งวดวันที่ อ่าหนึ่งธันวาคมเนาะค่ะ กับแนวทางเด็ดๆปังๆค่ะกับลัดดาเจ็ดแปดเก้า Channel ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปต่อ แนวทางของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลชุดสามตัวค่ะ สองศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็เจ็ดสองค่ะ อีกหนึ่งแนวทางค่ะพี่น้องคะเม็ดเดียวแขนแขนห้าหก เจ็ดหกห้าเนาะค่ะ ส่วนหาหกยังบ่ปิดลับเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนเจ็ดหาหาเจ็ดปิดลับเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งเนาะได้พร้อมกันนี่พิมพ์อยู่นะแป๊บหนึ่ง รัฐบาลไทยขอบคุณค่ะพิมพ์ว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะให้หน่อยครับ เดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆขอให้แม่แข็งแรงนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ นานๆมาเห็นอาจารย์เนาะ ห้าห้าสองนะ อ่ะเดี๋ยวมาขอขมากรรมกันนะครับจะได้ ไปนอนกันเนาะ ทำจิตใจให้สงบนะครับอาจารย์จะพา
ส่วนแนวทางเลขธูปปู่อาจารย์นอตตี้เนาะค่ะหาสองสองหาก็ยังหาได้อยู่เนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันได้อั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ กะชนกับแนวทางของเจบอนผ้ารวยเนาะค่ะคันมักคันชื่นชอบกับไปตามเพิ่นเลยค่ะเฮามาต่อกันที่สรุปบนวิมลพวงน้อยเนาะค่ะสี่ห้าสี่ สี่ห้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าสี่ห้าเจ็ด สรุปล่างค่ะสามสี่สามห้าเนาะค่ะก็เป็นแนวทางที่ปิดลับเบิดเลยค่ะพี่น้องคะ เข้ามาต่อกันอีกหนึ่งแนวทางที่สุดปังคือกันค่ะบนให้เด่นที่สามค่ะ สี่สามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามเจ็ดค่ะตัวเน้นมีสามหางค่ะสี่สามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็สามหนึ่งเนาะค่ะ ล่างให้เด่นที่สามค่ะ ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม แปดห้า ค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของไทยตั้มเนาะค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทยค่ะ วิ่งเหนือที่ สี่ และ ห้า วิ่งเหนือคือบนเด้อค่ะพี่น้องคะ ชุดสามตัวเน้นมีสองหางค่ะ แปดสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า สามตัวรอง หกแปดสี่ สี่สองแปด เนาะค่ะ ชุดสองตัวเน้นค่ะ สี่ห้า แปดสี่ เนาะค่ะ สองตัวรอง สองแปด สี่สาม ค่ะ ปูเสือชุดล่างเนาะค่ะ ให้เด่นที่ สอง และ หนึ่ง ค่ะ สองหนึ่ง แปดหก คือตัวเน้นค่ะ สองแปดหกหนึ่ง ค่ะกะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาที่เจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องคะคันมักคันชื่นชอบกะตามเพิ่นค่ะบ่มักกะผ่านค่ะซื้อเลขที่ตรงกับใจเฮาเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันยาวไปกันที่แนวทางนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นกะ เข้าที่เจ็ดสามค่ะ สรุปบนเด่นที่เก้าเนาะค่ะ สี่เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เนาะค่ะ สรุปล่างให้เด่นที่เจ็ด เจ็ดแปด เม็ดเดียวเนาะค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่แนวทางของเฮียพีเลขเด็ดเนาะค่ะ ชุดเต็มรัฐบาลไทยค่ะ เม็ดเน้นๆ เจ็ดเก้าสาม เก้าสาม เนาะค่ะ ชุดเต็มค่ะ หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า สี่แปด ห้าแปด แปดเก้า สองห้า หกสาม สองแปด ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดหกสาม สองห้าแปด หนึ่งเก้าสาม วิ่งรูดที่ แปด และ เก้า ฟันที่ เก้า ค่ะ เข้ามาดูชุดงบหน่อยของเพิ่นค่ะ ตัดเล่นเม็ดเดียว เจ็ดเก้าสาม สามเจ็ด เจ็ดเก้า อัดเน้นๆที่ เก้าสาม เนาะค่ะพี่น้องคะขั้นมักขั้นชื่นชอบก็อย่าลืมตามเพิ่นได้ค่ะ ของเพิ่นกับเขาสุงวดคือกันค่ะพี่น้องคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข่าเนาะค่ะพี่น้อง ชมแนวทางให้เพลิดเพลินใจค่ะ ท้ายคลิปแอดก็ขอให้แนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักเป็นแนวทางเฮงๆปังๆ และขอให้ท่านผู้ชมตอนบ่ายมาขอให้ได้รับเงินเต็มกระเป๋ามีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ